สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาทำ เครื่องตัวนี้นะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นเครื่องของ Buell นะครับ Buell หนึ่งพันสองร้อย เป็นตัวแรกๆนะครับ ที่จะบล็อกเครื่องนี้ก็จะเป็นบล็อกเครื่องเดียวกับตัว Sportster หนึ่งพันสองร้อย นะครับของ Harley นะฮะ ก็ คันนี้ก็จะได้มาทำ คันเครื่องตัวนี้จะ เป็นเครื่องแต่งนะครับ เราจะเอาไปยิงเฟรมนะครับ อันนี้ก็เอกสารสรรพสามิตนะครับของ Buell นะครับ แต่ว่า เจ้าของเขาจะเอาไป ยิงเฟรมนะครับ ระบบไฟ เราเดินใหม่หมดเลยนะครับ เราก็จะมาทำเป็น ชุด point นี่จะเป็นทองขาวนะครับ ก็ลักษณะก็จะย้อนยุคกันสักหน่อยนึง ข่าวว่านะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจารย์หลายๆท่านก็บอกว่าทองขาวมันก็ดีนะครับ มันก็เสถียรดี แต่เพียงแต่ว่า มันมันจะแพ้ความชื้นสักหน่อยนะครับ ส่วนในส่วนของ ถ้าเป็นชุดไฟ Dynatech เนี่ย มันก็จะมีปัญหาสำหรับ เมื่อก่อนนะ ตอนที่ผมทำใหม่ๆเนี่ย จะเปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้ไม่ได้นะครับ คอยจะไหม้แต่แต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะพัฒนาแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการตั้ง การเปิดปิดนะครับ การเปิดปิด ของหน้าทองขาว ก็จะมีองศาของเขา นะครับ จะเร่งไฟแก่ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ต้องมาวัดค่า ว่า ค่าที่มันควรจะเป็นนั้นเป็นยังไงนะครับ หลายๆท่านที่เขาที่ช่างที่เขาเก่งๆนะครับเขาก็แนะนำมาผมผมผมเองก็ไม่ได้เป็นหรอกครับก็ก็ก็ต้องมีอาจารย์เหมือนกันนะครับ ก็ได้เรียนรู้แล้วก็สอบถามผู้ที่รู้กว่านะครับ แล้วก็เอามา ฝึกทำ นะครับ ผมทำฮาร์เลย์ทำอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ทำมานานครับ ผมจะถนัดในในในตัวปีเก่าๆนะครับ อ่าอันนี้เราก็วัดครับอ่า เปิดปิดสัญญาณนะครับแต่จะอยู่ที่ สาม โอห์ม นะครับ ไม่เกินหกอ่า อะไรอย่างนี้ อันนี้คือคือคำแนะนำของของ ช่างผู้รู้นะครับ ผมเองไม่ได้เป็นช่างนะฮะผมผมเป็นคนใช้รถนี่แหละ แล้วก็ทำรถจน จนเป็น นะครับทำทำจนชำนาญนะครับ ผมไม่ได้เก่งแต่ผมแค่อาศัยว่าทำจนชำนาญเท่านั้นเอง นะครับ ก็ ถ้าได้ค่าตามที่ต้องการแล้วก็โอเคครับ เราก็ ล็อกทุกอย่างเลย อันนี้ ค่อนข้างจะทำ ตะขุกตะขักนิดนึง <laughs> ผมไม่ได้ทำมามานานแล้วครับไม่ได้ทำมานานแล้วบางทีบางครั้งบางจังหวะเราก็ ลืมนะครับลืมเอ๊ะมันจะไปยังไงเนาะจะยังไงยังไง อ่า ส่วนใหญ่ก็จะถามผู้รู้ครับผมก็มีอาจารย์ของผมอยู่ อยู่คนหนึ่ง <laughs> นะครับแล้วก็ มีเพื่อนๆช่างนะครับ ทุกวันนี้ที่ได้ได้สอบถามกันอันไหนไม่รู้ก็ต้องถามครับ คนเรามันไม่ได้ไม่ได้เก่งกันทุกเรื่องนะฮะ ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่ง นะครับแค่แค่พอทำได้นะฮะ เอาเอาว่าอย่างนั้นดีกว่า นะครับแค่พอทำได้ อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ต้องถาม นะฮะอย่าไปอย่าไปคิดว่า โอ้ถามแล้วเสียเชิงหรือเปล่าเอ้ยเป็นช่างนะทำไมต้องถามนู่นนี่นั่นเอ้ยมันไม่เก่งนี่หว่าครับผมไม่เก่ง <laughs> ผมไม่เก่งผมทำวันแคนเนี่ยวันแคนนี่ ผมก็กล้าที่จะให้ความแนะให้คำแนะนำนะครับกับกับสมาชิกในในกลุ่มในเพจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยที่ใช้รถวันแคนเนี่ยผมอันนี้ผม การันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมทำจนชำนาญ นะครับผมไม่ได้รู้ไม่ได้เก่งแต่ผมทำจนชำนาญเท่านั้นเองนะครับอันนี้ กลับมาในเครื่องตัวนี้ก็ พอเราตั้งอะไรให้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ล็อกทำการล็อกทำการอะไรให้มันเข้าที่นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยมันก็ไม่มีอะไรนะฮะติดตั้งคอนเดนเซอร์กลับคืนที่เข้าไป <laughs> อันนี้เนี่ยลนลานนิดนึงครับนะ แหมแล้วก็น็อตนี่เจ้ากรรม หล่นลงรูพอดีเลยนะแม่มันแม่นจริงๆอ่าไอเรื่องอุปสรรคนี่ มันมันแม่นตลอดเลย <laughs> แทนแทนที่จะให้เราทำงานง่ายๆเนาะ ต้องมา แก้ไขปัญหาต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ อืมไม่รู้จะใส่ยังไงอ่ะ ก็จับผิดจับถูกจับผิดจับถูกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> คนดูก็จะ ไอ้นี่หน่อยนะว่าเอ๊ะ อะไรไอ้ของแค่นี้ทำไมมันใส่ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ช่องมันนิดเดียวครับมือเราใหญ่เนาะช่องช่องช่องมันนิดเดียวเองแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆก็เลยไม่รู้ในลักษณะของ อะไรอ่ะ วิธีการนะครับแท็กติกอ่านู่นนี่นั่น ปกติน่ะ ถ้าเป็น Dynatec เนี่ยง่ายเลย <laughs> Dynatec ก็ง่ายง่ายเลยครับใส่เข้าไปเดินสายไฟก็ นะน็อตตกลงไปในรูนะเขี่ยก็ไม่ได้นะต้องเอา แม่เหล็กมาดูดออกนะครับ มันลงแม่นซะด้วยหลุดมือปุ๊บลงลงรูเลย นะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามกันนะครับสำหรับ เครื่องตัวนี้เดี๋ยวสตาร์ทผมต้องสตาร์ทผมก็นัดเจ้าของเขาละ มันเป็นนานมากแล้วนะ ก็นู่นนี่นั่น ก็ไม่ได้ทำให้สักทีไม่เสร็จสักทีนะงานผมก็เยอะด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ก็มาอีหลอบเดิมอีกละนะ เอาเป็นว่าก็ เร่งทำให้ทุกคันครับเร่งทำให้ให้หมดทุกคัน คันไหนปัญหาเยอะปัญหาน้อยมันแตกต่างกันไปนะครับรถจบง่ายจบไม่ง่ายบางทีเราคิดว่าเอ้ยมันจะจบละเอาอีกวันสองวันนี้จบละนัดลูกค้านู่นนี่นั่น เอาเข้าจริงๆอ้าวไม่จบมันมีพันไม่มันมีวันแคนพันห้าอีกคันหนึ่งที่เข้ามาหาผมนะ ก็ สภาพมาถึงผมนี่ไม่น่าจะใช้งานได้อะแต่ สมาชิกบอกว่าก็ก็ขี่อยู่แต่มาถึงผมนี่สายไฟนี่เละมากนะครับแล้วก็ กล่องไฟเสียนะ นะกล่องไฟเสีย แล้วก็ ก็ต้อง สั่งกล่องมาก็กล่องก็ใช้ไม่ได้นะครับสั่งกล่องมาแล้วก็ยังใช้ไม่ได้ก็เป็นกล่องมือสองเนาะอันนี้เราก็ต้องเสี่ยงดวงเอาแต่ เพื่อนช่างที่ สนับสนุนที่ช่วยเหลือมาก็รับคืนไปนะครับ ผมก็ให้โอกาสว่าเอาเอากลับไปเช็คดูก่อนครับถ้าถ้าไฟมันไม่ออกจริงๆยังไงเดี๋ยวก็คืนเงินกันไปเนาะ อันนี้เราไม่ว่ากันนะครับแต่แต่แต่จะเสียเวลาหน่อยนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเจ้าของรถ เอาคอนเดนเซอร์ตัวนี้ผมใส่ไม่ได้สักทีอ่ะ มันเป็นยังไงเนาะ เออ พอจับทางได้เอ้าก็เสียบปลั๊ก ให้มันเรียบร้อยก่อนอ้าวตัวมันลอยอยู่อย่างนั้นนะจะได้ไม่ต้องมาเอามือมาจับนะครับแล้วก็ แค่ประคอง สกรูเข้าไปในรูก็โอเคละอ่ะ จะได้ละ นะครับ ติดตั้งคอนเดนเซอร์อะไรเรียบร้อยก็ ล็อกทุกอย่างเข้าที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็รอ จังหวะสตาร์ทนะ เครื่องตัวนี้มันมันเป็นเครื่องเก่านะครับมาจากเดิมเนี่ยมันเป็นรถที่วิ่งใช้งานได้นั่นแหละแล้วก็ เจ้าของเขาก็แกะทำสีทำ powder coat เครื่องนู่นนี่นั่นรื้อหมดเลยนะครับแล้วก็ เขาเอาไปทำที่ไหนไม่รู้ก็คืออะไหล่เขาหายไปค่อนข้างเยอะแล้วก็รถไม่สามารถใช้งานได้ เขาก็เลยตีขายมานะครับคือขายทิ้งขายขว้างเลยก็ราคาไม่แพงหรอกครับคันนี้ราคาไม่แพงเลย นะครับอ่าพอดีสมาชิก ของผมคันนี้เขาเจ้าของใหม่เนี่ยคนเนี้ยเขาเขาก็ สนใจนะครับสนใจแล้วก็เอามานะครับโอเคเป็นเสร็จที่เรียบร้อยครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผลงานชิ้นนี้มันออกมาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับคอยติดตามกันต่อไปครับผม ขอบคุณครับ